สวัสดีค่ะช่องแม่เวียงน้องปังปอนด์ค่ะ แม่เวียงสิลาบนี่ค่ะและนี่ตับหวาน แม่เวียงกินไปแล้ว ผ้าขี้ริ้ว ลาบ โอ้ยเนื้อแม่ เนื้อคือว่าเป็นตะก้อยใช่ปะ งามๆคือมื้อนั้นบ่มีติ
เนื้อเน่าตายอย่างนั้น
เนื้อคือแหล่แท้วะ
เนื้อเน่าดิ
เอองามๆคือมื้อนั้นบ่มีติ
เราเห็นแม่มันมีอยู่ร้านเดียวหั่น แค่สี่สิบห้าบ่แม่นว่าเอาเนื้อแหน่ชุดก้อยดำร้อยบาท
มันบ่ได้จัดไว้แม่นบ่
เป็นแต่จานเป้ากับราคาเป้าทีมโคโลใส่หมดเลยมันยากของมันจะเมื่อยมาส่ง
อัน มันบ่ได้จัดไว้แสดงว่าเนื้อมันบ่เป็นตะก้อย
เห็นอยู่จานเป้าใบหนึ่งกับปลายแค่ร้อยหนึ่งทีมโคโลของมัน สงสัยมันจะเมื่อยแล้วก็บ่ใช่ของมันมาเดียว
นี่บ่มีอันเดียวนี่แม่นบ่
ไปห้องก็เลยสี่สิบห้าเอาให้ในชุดก้อยร้อยหนึ่งว่ะมันก็เลยมาหาจับเนื้อที่มันใหญ่ช่วยน้ำมันนะมาจับซื้อกับตาสั่งให้ มันก็จับปัดเจ็ดอันนั้นอันนี้มาใส่ตาสั่งให้ขึ้นมา มันบอกว่าจะถุงมาแล้วเอาเงินร้อยไปขึ้นมา คือเดียวถึงจับเป่าไปไว้กับ ปลายนี่ไปไว้ทีมพออยู่หันอู้แต่มันยังเมื่อมันก็บ่ใส่ไหนวะ มีมันด้านเดียวให้ผมมา ตรงบันไดหันที่ อ้าวป้าไปใส่ทอดกินเล่นบ่
ต้ม สดน้ำ
ต้มโอ้ขอบคุณนะ ทอด อืมใส่อันไฟแช็กเลย อืม
ปืนโอ้ปืนมันยิงแก๊สบ่ได้เนาะ
ฮะ
นี่นี่มองเลย
อยู่ใส่ถูกไฟแช็กเบิ่ง
มองหอหอมน่ะเปิดหัวขึ้น
เผาขยะเน่าที่แม่งเหมือนกันนะ
อยู่แก่ๆ
ได้ข่าวว่าหกเต็ม ขยะห้าเส้นสู้แต่เป็ดเดียวยังไม่ได้ผม
เผาแล้วเอาใบมะกรูดมาให้สองใบเด้อ
โอ้สรุปแบบมันก้อนหมูไหมสองใบบอก
อืม
ใบมะกรูดก่อนสองใบได้ แต่ว่ากลัวสิเผาแล้วพวกนี้ หลายทางให้เลยพูดไม่เยอะ
เอาไปต้มแล้วเอาอยู่นั่นไว้ เนื้อมาเป็นตะก้อยเลย
โอ้ยลาก
ก้อยคือเก่าละ
ลาบคือเก่าบ่ เนี่ยมันจะคักแซ่บสุกๆบ่สิบ่ มาเป็นบันไดฮะ รออะไรลาบเลยสิวะบ่ คักแซ่บ สุกมาละเข้าท่าบ่ได้ครับทำสุก นี่เดี๋ยวนะลำไยลำยองให้เป็น เม็ดน้อยๆเอออะไรไข่จนทำไมล่ะเอานี่ตัวนี้โลตัวนี้ตัวนี้ ทางขึ้นทางขึ้นใหญ่เป็นมากขึ้น
โอ้ยผู้หนึงอยากให้มันโป่งแตกง่าออก
บอก
ผัดไปผัดไปเด็ดออก
อ้าว
แทนที่สิตัดทั้งเทิงให้มันโป่งบ่ให้มันสูง
บ่ไป
เขาต้องตัดยอดให้มันโป่งแล้วบ่ให้มันสูง
บ่ เออเอาสัญญาเสีย
ผัดไปรีแหงมันแหงบ่โป่งบาด
บ่ ทางมาขึ้นมา
สูงตะเวลตะเวลขึ้นแล้วบ่
บ่ไป มันสิซื้อมาจากไหนลองดูเหรออยากกิน
อยากให้มันเตี้ย
บ่อันนี้เอาเอาเอาใส่อันอันนี้เลยบ่
ๆอืม
บ่ แต่ให้มันใหญ่ๆเป็นมันเป็นมาเบิ่งของมันประมาณพันของมันที่เออ ถ้ามาผ่านเขาจงของมันบ่ฮะ ไม่ผ่านคือเอาลงเตาเข้าฟืนอะไรโรงงานก็ว่าไปบ่มันบ่ผ่านของมันนี่บ่ เห็นบ่คือหน้าบ้านโอเคผ่านก็หั่นน่ะเห็นบ่ เนื้อในดีหวานเจี๊ยบขาวโบ๊ะผ่าน แต่อันนี้บ่ฮู้จะเป็นจังได๋ตอนยังบ่ฮู้เรื่องของมัน ต้องรอเบิ่งตอนต่อไปนี่ เบิ่งสูบไฟก่อนตอนนี้ ใส่ขยะมันมีส่ำไหนเด้ จบหลายบ่ มีหยังนี่คือวิ่งเข้าป่าซะ ฮะ
เบิดแล้ว
บ่ นี่ ไฟดีๆก็วิ่งเข้าป่าบ่นี่ โอ้ นี่ก็ให้ แกะตัวนี้ออกบ่ฮู้ในข่าวว่า แกะอันนี้ออกแล้ว เปลี่ยนไปเลยนี่ฮะนี่บ่วิ่งเข้าป่าบ่บัดนี้ ให้ยูนี่แงะขึ้นมาบัด มันเต็มร้อยให้หมดน้ำ ใส่ฮอดปีใหม่ปีใหม่ประมาณนี้ ตรงนี้บ่ได้ใส่มือนะครับร้อยเทื่อผม พุ่นอ่ะอันนี้แม่พุ่นอันนี้แม่พุ่นพุ่น สิเอาซ้ำใดเฮ้ย ของใครเน่าที่มันมันกินแล้วเปลี่ยนด้วย มันแท้ใส่ ไป พวก ขยะเน่ามันกินหน้าบ่ได้มาได้ได้ข่าวว่าเบิ่ง
ต้ม อันนี้จะก้อย ผักหวานมีแค่นี้ <laughs> ก้อยกินคนเดียวก็กินแค่นี้แหละแค่นี้แหละ